ครับเอ่อได้รับเพิ่งได้รับทราบข่าวนะครับจากทางประเทศกัมพูชานะครับว่าท่านจะเอ่อได้กรุณาให้ความร่วมมือนะครับก็จะมีนักกีฬาเข้ามาร่วมนะครับ เอ่อพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับอาจจะไม่เกินสามร้อยคนนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ก็เลยแจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบว่า ว่าว่าหลักการจะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นบางประเภทเนี่ยที่เขาไปนับรวมกัมพูชาไว้เนี่ยครับก็ต้องติดตามดูว่า เออมันจะมีกี่คนกันแน่นะครับที่ที่จะมาแข่งและครบไหมนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับการที่จะตัดการแข่งขันเหมือนกันนะครับเดิมเขาเตรียมไว้ที่จะส่งที่ เก้าพันเจ็ดร้อย คน แล้วก็ปรับลดลงมานะครับ ตามที่เราได้ request ไปก็เหลือประมาณหกร้อย แล้วก็จากนี้ไปก็จะเหลือสามร้อย แต่ก็คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยคน ครับ
รัฐบาลเปลี่ยนหลายคนกังวลว่าซีเกมอาจจะไม่ได้
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่มีผลกระทบอะไรเลยครับกับการจัดการแข่งขัน นะครับเพราะว่ารัฐบาลปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นรัฐบาลรักษาการนะครับท่านรัฐมนตรีท่านก็ยังอยู่ และท่านจะทำงานไปจนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่ และผมกราบเรียนได้เลยว่า จะไม่มีผลกระทบไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลนะครับ การแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ผมเรียนยืนยันได้เลยว่าทุกอย่างจะไปด้วยความราบรื่น แล้วก็สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับก็ให้ได้สบายใจนะครับแฟนกีฬาได้กรุณาสบายใจ ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อมั่นว่าว่าทุกท่านเนี่ยก็จะให้ความร่วมมือแล้วก็จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุด นะครับในมหกรรมกีฬาในครั้งนี้
การถ่ายทอดสดมีแค่ไม่กี่ชนิดกีฬา
มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชนิดกีฬานะครับจาก ห้าสิบสาม ฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเผื่อบางประเภทกีฬาสหพันธ์อยากจะถ่ายทอดก็ทำเรื่องมาที่สหพันธ์มนตรีซีเกมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน เอาเป็นกีฬาต่อกีฬานะครับ นะครับ
เมื่อไม่เรียนนักกีฬาเป็นไงครับ
ก็เป็นไปตามกติกาครับปกติทุกอย่างนะครับ ก็ก็เบี้ยเลี้ยงก็เหมือนเดิมนะครับแต่การแข่งขันในครั้งหน้าถึงจะมีการปรับเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาเพิ่มขึ้นแต่ครั้งนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเงินรางวัลนักกีฬา ก็จะมีการ top up จากภาครัฐ เพิ่มให้นะครับเริ่มตั้งแต่เหรียญทองก็จะเพิ่มให้เป็นจากสามแสนเป็นห้าแสน งั้นเงิน top up ก็จะประมาณสองแสนก็จะเป็นให้เฉพาะครั้งคราวนะครับเหรียญเงินก็ลดหลั่นลงไปเป็นแสนหนึ่งทองแดงก็ห้าหมื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อ ถ้าเพื่อถาวรเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็จะมีการแก้ เอ่อระเบียบของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ แต่ครั้งนี้มันมันทำไม่ทัน แต่รัฐบาลได้สัญญาแล้วว่าจะให้เงิน top up สำหรับนักกีฬาที่ได้เหรียญทองและเหรียญเงินทองแดงตามหลักเกณฑ์ตามที่ได้ประกาศไปแล้วโดยท่านประธานโอลิมปิก
เงินค้างเบี้ยเลี้ยงของฝึกซ้อมของนักกีฬา
เอ่อเบี้ยเลี้ยงที่ติดค้างอยู่กับสมาคมกีฬานะครับกราบเรียนว่าได้ได้ทยอยออกแล้วตอนนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทางรัฐบาลนะครับและโดยเฉพาะยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านได้สั่งการแล้วก็แก้ไปแก้ปัญหาให้ทั้งหมดเลยนะครับถึงกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ราบรื่นและตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกกันแล้วนะครับ สมาคมวันวันละสิบสมาคมแปดสมาคมนะครับทุกอย่างก็เริ่มออกจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ